ใน EP ก่อนหน้าผมได้คุยให้ฟังถึงแบบฟอร์มประเมินผลการปฏิบัติงานในยุคเก่านะ เรียกว่ายุคเก่าคือมันถูกใช้มานิยมมากกันในสมัยก่อนเนาะ แต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยนิยมกันแล้วนะฮะ คือแบบฟอร์มที่ออกแบบโครงสร้างของ การให้ระดับคะแนนแบบบาร์หรือเรียกว่า Behavioral Anchor Rating ตามตัวอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันมีข้อจำกัดคือว่าในแต่ละปัจจัยการประเมินเนี่ยเวลาที่ประเมินเนี่ยจะปักหมุด3คะแนนที่เป็น ผลการประเมินตามมาตรฐานก่อน แล้วก็ ดีกว่ามากๆนะครับ ต่ำกว่าต่ำกว่ามากๆนะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐาน ก็จะไล่ไป3ไป4ไป5ที่1แล้วก็ไป2ไป1ซีก1เนี่ยนะครับตามตัวอย่างภาพเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดตรงที่ว่า ไอ้การปักหมุด3คะแนนไปเนี่ยมันก็จะมีความเป็นนามธรรมอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ ใช้ บาร์ในแบบที่มีการกำหนด สิ่งที่จะทำการประเมิน เพื่อให้3คะแนนเพื่อให้4คะแนนให้5คะแนนให้2คะแนนให้1คะแนนเนี่ยแบบชัดเจน นะครับจนกระทั่งต่อมาเนี่ยพอแนวคิดในเรื่องของ competency มันได้รับ การนำมาใช้กับการประเมินผลการปฏิบัติงานเริ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็เอาสิ่งที่เรียกว่าตัวชี้วัดพฤติกรรมของ competency หรือเรียกว่า behavioral indicator เนี่ยมาปรับใช้เลยนะครับ ผมอยากจะให้ดูตัวอย่างของอีกสักองค์กรหนึ่งเนาะที่ใช้บาร์ในการประเมินผลงานนะครับคือตัวอย่างนี้นะครับ เขาจะกำหนดปัจจัยในการประเมินผลงานมาแล้วไปใส่ในแบบฟอร์มประเมินผลงานเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี ตัวใบ description เนาะเรียกว่าใบอธิบายเกณฑ์การประเมินผลงานเนี่ยแปลว่าสมมุติว่าตามตัวอย่างเนี่ยจะประเมินการเป็นผู้นำและการผลักดันงานให้สำเร็จตามเป้าหมายเนี่ยนะครับ จะให้3ให้2ให้1ให้4ให้5เนี่ยก็ไปดูว่ามันเข้าเงื่อนไขแบบนี้ไหม ตามที่ล้อมกรอบท่านจะเห็นว่า มันก็จะมีความเป็นนามธรรมอยู่หน่อยหนึ่งแต่มันก็ดีขึ้นกว่าเกณฑ์การประเมินยุคเก่ายุคแรกๆเลยนะครับ ท่านลองนึกดูนะ ถ้าเขาจะดู2คะแนนนะ ดูที่2คะแนนนะ ถ้าเขาจะดูความเป็นผู้นำว่ามีอยู่บ้าง ผลักดันงานไม่ค่อยสำเร็จตามเป้าหมายบ่อยครั้งอย่างเงี้ย โห มันดูยากอยู่พอสมควรเลยนะ โดยเฉพาะถ้าบอกว่ามีความเป็นผู้นำอยู่บ้างอะไอ้ที่บ้างของคนนะมากน้อยก็ไม่รู้ไง หรือไปดู3คะแนนอ่ะ มีความเป็นผู้นำผลักดันงานให้สำเร็จตามเป้าหมายทุกครั้ง โอ้3กับ2เนี่ย มันต่างกันแค่ไหนครับเพราะว่า ผลักดันงานสำเร็จทุกครั้งเนี่ย มันควรจะได้5คะแนนไหม มันเรื่องใหญ่มากเลยนะ มันเป็นสิ่งที่อยากได้มากเลยอะ แต่ให้3คะแนน พอให้4คะแนนปุ๊บเนี่ย คือผลักดันงานให้สำเร็จ ได้ทุกครั้งนะครับแล้วก็สามารถที่จะ โค้ชให้คำแนะนำคนในทีมได้ ก็ต้องการความสามารถเพิ่มมากขึ้นก็เลยจะให้4คะแนน โอเคไหมครับ เนี่ยคือข้อที่อาจจะถกเถียงกันได้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะครับ บางคนก็จะบอกว่าเนี่ยเขาผลักดันงานได้สำเร็จทุกครั้งเนี่ยเขาควรต้องได้5คะแนนไหม แต่ว่าเกณฑ์บอกว่าให้3คะแนนอย่างเงี้ย ต้องผลักดันได้ทุกครั้งแล้วก็ มันจะต้องเป็นอะไรได้มากกว่า นั้นขึ้นไปอีกแล้วมากกว่านั้นขึ้นไปอีกจึงจะได้4ได้5ตามลำดับอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยทำให้ คนมันอาจจะรู้สึกท้อเนาะเพราะประเมินยังไงมาทำงานให้สำเร็จผลักดันงานให้สำเร็จทุกครั้งเนี่ยก็ได้3แต้มเงี้ย แต่จะต้องทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกจึงจะได้4ได้5ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ โอเคนะ หากท่านกำหนด ว่าสิ่งที่จะต้องทำ ออกมาเป็น bullet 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 ชัดเจนเลย คราวนี้ลองมองในมุมใหม่นะ ถ้าเกิดเรากำหนดตัวชี้วัดพฤติกรรมไปเลยนะ ว่าการเป็นผู้นำและผลักดันงานให้สำเร็จเนี่ยจะดูจากตัวชี้วัดพฤติกรรม1 2 3 4 5แบบนี้ โอเคไหมครับ ถ้าทำได้1ตัวได้1แต้ม ถ้าทำได้2ตัวได้2แต้มทำได้3ตัวได้3แต้ม4ตัวได้4แต้ม5ตัวได้5แต้มเนี่ย มันจะดีกว่าไหม นั่นแหละคือข้อถกเถียงที่เราก็เลยนิยม นำเอาเรื่องของ ตัวชี้วัดพฤติกรรม ซึ่งก็จะจัดทำตามแนว competency เนาะ มาปรับใช้แทนบาร์เราก็จะเห็นว่า บาร์เนี่ยแต่เดิมอ่ะมันถูกใช้เยอะมากนะครับใน องค์กรภาครัฐในองค์กรภาคเอกชน เราก็ปรับเอาเรื่อง competency มาปรับใช้ ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ที่ HR เรา ต้องทำความเข้าใจเรื่องบาร์สักหน่อยนึงเนาะ แต่เนื่องจากมันไม่ค่อยนิยมแล้ว นะครับก็ไปทำความเข้าใจเรื่อง competency เลย นะครับแล้วก็ ลองวิเคราะห์ จากทำ competency ออกมาแล้วมาปรับใช้กับองค์กรของเรา ก็เชื่อว่าจะทำให้การประเมินผลงาน นะครับหรือการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานขององค์กรเนี่ย ดูดีมากขึ้น ลดการใช้ดุลพินิจของหัวหน้าลงไปได้แล้วก็ จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นการสะท้อนผลงานของพนักงานออกมาจริงๆนำไปสู่การวางแผนปรับปรุงพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและเรื่องนี้ ก็ต้อง เป็นงานหลักสำคัญที่ HR จะต้องผลักดันครับ